เห็นแล้วว่าอยู่ฝั่งเนี้ย
Be advised, hostile sentry gun spotted.
เย็ดโลก โคตรคม
Enemy sentry gun has been destroyed.
เฮ้ยเฮีย อย่างว่าผมไม่มีสโคปเว้ย เฮ้ย เกินไปนะไอสัตว์ เฮ้ยกูตายได้ไงวะ เจ็บแม่เอ้ย ชักไม่ดีแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยแม่หุ่นยนต์หรืออะไรวะ คนเนี่ยแหละไอ้สัตว์ มาดีมาดีมึงตั้งใจเล่นกันหน่อยดิไอ้เหี้ยเอ้ย สวยเพื่อน ไปเดี๋ยวดูหลังให้
Hostile sentry gun in your A O. Objective almost complete. Keep it up.
เล่นโคตรตึงครับสุดยอด เอ เค สี่เจ็ด ครับ อ้าว แพทใหม่มาแล้วนะครับ เร็วหน่อยดิโอ้โห
Mission accomplished. Good work.
Move, move,